ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກໍມາເຫັນໜ້າກັບຂ້ອຍອີກແລ້ວເດີ້ ມື້ນີ້ກໍຄືມາຢືນຢູ່ໃນໜ້າຕະຫຼາດ ຫຼືວ່າຢູ່ຈະລັນແປດສິບສອງເລີຍເດີ້ທຸກຄົນ ຜູ້ໃດຈະມາສະໝັກງານແມ່ນໃຫ້ມາຈອດລົດຢູ່ໝ່ອງນີ້ເລີຍເດີ້ ຫຼືວ່າອ່າເວລາແທັກซี่ເຂົ້າມາແລ້ວກໍໃຫ້ເຂົາຈອດໝ່ອງນີ້ໄດ້ເລີຍເນາະ ໃຕ້ສະພານນີ້ ມື້ນີ້ມີງານມາແນະນຳເດີ້ ມື້ນີ້ມີງານເຂົ້າມາຢູ່ ແປດ ງານ ງານທີ ໜຶ່ງ ຈະເປັນງານແມ່ບ້ານດູແລຜູ້ສູງອາຍຸ ເງິນເດືອນເລີ່ມຕົ້ນຢູ່ທີ່ หมื่นสี่พัน ບາດ ເຖິງ หมื่นห้าพัน ບາດ ໝ່ອງເຮັດງານນີ້ແມ່ນຢູ່ບາງບອນ ມີນາຍຈ້າງ ສີ່ ຄົນ ໝາ ໜຶ່ງໂຕເນາະ ເຮັດໜ້າທີ່ດູແລຜູ້ສູງອາຍຸ ໜຶ່ງ ຄົນ ອາຍຸ ແປດສິບເຈັດ ປີ ຊ່ອຍເຫຼືອເຈົ້າຂອງໄດ້ເນາະ ສ່ວນໜ້າງານທີ ສອງ ຈະເປັນງານແມ່ບ້ານດູແລຜູ້ສູງອາຍຸອີກ ເງິນເດືອນເລີ່ມຕົ້ນຢູ່ທີ່ หมื่นห้าพัน ບາດ ໝ່ອງເຮັດງານນີ້ແມ່ນຢູ່ລາມຄຳແຫງ ມີນາຍຈ້າງ ສາມ ຄົນ ບໍ່ມີສັດລ້ຽງ ເຮັດໜ້າທີ່ດູແລຜູ້ສູງອາຍຸ ໜຶ່ງ ຄົນ ອາຍຸ ເກົ້າສິບ ປີ ຊ່ອຍເຫຼືອເຈົ້າຂອງໄດ້ເນາະ ส่วนงานที่ สาม ก็จะเป็นงานแม่บ้านดูแลผู้สูงอายุอีก เงินเดือน หมื่นห้าพัน หม่องเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่นนทบุรี มีนายจ้าง หนึ่ง คนเนาะ บ่มีสัตว์เลี้ยง เฮ็ดหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุ หนึ่ง คน อายุ เจ็ดสิบ ปี ซอยเหลือเจ้าของได้เป็นบางอย่างเนาะ ส่วนงานที่สี่ก็จะเป็นงานแม่บ้านทั่วไป อันนี้เงินเดือน หมื่นสองพัน หม่องเฮ็ดงานแม่นรามคำแหงสิบแปด สถานที่ทำงานเป็นโรงจำนำ มีนายจ้างสองคน บ่มีสัตว์เลี้ยงเนาะ ส่วนงานที่ห้าจะเป็นงานแม่บ้านพี่เลี้ยงน้อง เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นสี่พัน บาท ถึง หมื่นห้าพัน บาท หม่องเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่ติวานนท์ มีนายจ้างสามคน บ่มีสัตว์เลี้ยง เฮ็ดหน้าที่ดูแลน้องหนึ่งคน อายุ สอง ปี ดูแลทุกอย่างในส่วนของน้องเลยเนาะ ส่วนงานที่ หก จะเป็นงานแม่บ้านไปเช้าเย็นกลับ เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นห้าพัน บาท หม่องเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่ทองหล่อ มีนายจ้างอยู่ สาม คนเนาะ สถานที่ทำงานเป็นคอนโด เข้างานนี่อ่าสิบสามโมงเลิกงาน สิบหกโมงศูนย์ศูนย์นาที ขอคนที่ขี่รถใหญ่ได้ผู้หญิงเนาะ ส่วนงานที่ เจ็ด จะเป็นงานแม่บ้านทั่วไป เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นสองพัน บาทเนาะ หม่องเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่อยุธยา มีนายจ้างห้าคน มีหมาสามโตวขอคนที่ไปอยู่อยุธยากับนายจ้างได้ ส่วนงานที่ แปด งานสุดท้ายจะเป็นงานแม่บ้านทั่วไป เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นสามพัน บาท หม่องเฮ็ดงานแม่นอยู่มีนบุรี มีนายจ้างห้าคน บ่มีสัตว์เลี้ยง เฮ็ดหน้าที่ทำความสะอาดบ้านทั่วไปซักผ้ารีดผ้าเนาะ ใน แปด งานนี้ผู้ใดที่อยากมาสมัครก็คือเข้ามาสมัครได้เลยยังบ่ทันได้คนเด้อ ทุกงานจะมีวันหยุดให้สี่วันเนาะถ้าบ่หยุดจะได้ โอ ที วันละห้าร้อยหรือว่าแล้วแต่เงินเดือนเนาะสำหรับใครที่อยากได้งานเข้ามาสมัครได้เนาะอยู่ที่จรัญสนิทวงศ์แปดสิบสองเนาะติดป้ายหม่องนี้เลยเด้อทุกคนผู้ใดมาบ่ถืกก็อย่าลืมโทรเข้ามา ศูนย์ เก้า แปด สาม เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ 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 เนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเด้อสบายดี